สวัสดีครับผมเด็กชายกะทิครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงมิวกี้ค่ะ
อยู่กับเราในช่วงบุกครัวสนับสนุนโดยเทพดุงพรมะพร้าวครับ
เราอยู่ที่
อยู่ที่ไหนกันครับ
ร้านละเมอรามคำแหง110ค่ะ
มิวกี้วันนี้รู้สึกคุณจะสวยเป็นพิเศษนะครับ
สวยอยู่แล้วจริงๆแล้วสวยสวยอยู่แล้วแหละ สวยมากๆด้วย
อ๋อ วันนี้เรามารับประทานเมนูอะไรกันครับ
เมนูอะไรนะมิวกี้ยังไม่บอกตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวตามเด็กหญิงมิวกี้กับเด็กหญิง เอ้ยไม่ใช่สิ เด็กชายกะทินะคะ เข้าไปดูเลยดีกว่า
ไปครับ บุกครัว
Bara bara bara, bere bere bere, bara bara bara, bere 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 bere.
คุณผู้ชมครับ และแล้ววันนี้เราก็อยู่กับพี่วัสันเหมือนเดิมครับ ที่ร้านละเมอนะครับ วันนี้พี่จะทำอะไรให้เราทานกันครับ
ก็มีแกงเขียวหวานกุ้งครับ
แกงเขียวหวานกุ้งนะครับ
แกงเขียวหวานกุ้ง
ส่วนประกอบของแกงเขียวหวานกุ้งนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงครับ แล้วก็กระชายฝอย เอาใบโหระพาพริกตาแดงแต่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริก
นี่ครับพริกแกงแม่พลอยครับ มาคุณผู้ชมผมหิวแล้วครับ เริ่มทำกันดีกว่าครับ ไปครับ
เราไปเริ่มทำเลยดีกว่า เริ่มแรกเริ่มไงคะ
เริ่มแรกเราตั้งน้ำให้ร้อนนะครับใส่ลงไปเพื่อจะเอา วัตถุดิบนี่คือลวกให้สุก
อ๋อ เราต้องลวกวัตถุดิบก่อน
อันนี้เราตั้งให้น้ำเดือดก่อน
ครับผมเราต้องให้น้ำร้อนก็คือถ้าน้ำไม่ร้อนแล้วมะเขือมันจะดำ
อ๋อ
อ๋อถ้าน้ำไม่ร้อนมะเขือจะดำ
เป็นเทคนิคนะครับ ถึงแม้มะเขือจะดำคนทำก็ยังขาวนะครับ
นั่นน่ะแอบหยอดด้วยแหละ ว่าเขิน
Você vai ficar louca, vai ficar doidinha, doidinha dentro da roupa.
เราต้องรอประมาณอีกนานไหมคะ
ประมาณสักไม่ถึงนาทีครับพอตอนนี้เดือดได้ที่แล้วเราก็เอากุ้งแชบ๊วยนี่ใส่ได้เลยครับ
Pegar, você vai ficar louca, vai ficar doidinha, doidinha dentro da roupa.
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องใส่กะทิชาวเกาะหน่อยหนึ่ง
กะทิชาวเกาะนะครับ
ระบำระบำชาวเกาะ
ใส่
ไม่ใช่อ่ะไม่เกี่ยว
Pegar, você vai ficar louca, vai ficar doidinha, doidinha.
แล้วรสชาติของแกงเขียวหวานร้านนี้นี่จะเป็นรสชาติประมาณไหนครับ
ก็คือจะไม่ให้หวานมากครับ ก็คือว่าเอาพอหวานนิด
อ๋อ หวานนิด
บางทีลูกค้าเขาไม่ชอบหวาน
A cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando, só vai dar eu e você.
ๆทำไมเราไม่ใช้ไฟแรงนะครับ
ถ้าไฟแรงแล้วมันก็ทำให้ไหม้
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ใส่กะทิลงไปครับนี่
อ๋อครับ
Cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando, só vai dar eu e você. Pra gente então fazer, vai, barabarão.
และแล้วเราก็ได้กันแล้วครับ แกงเขียวหวานกุ้งครับ
เรามากินใส่ชามกันเลยดีกว่า
เอ๊ะแต่พี่ครับ อันนี้ทำไมต้องมีอะไรเนี่ยครับนี่อะไรเนี่ย
อ๋อโรตีครับ
อ๋อโรตีครับ
เพื่อทานกับแกงเขียวหวานกุ้งเนี่ย
เป็นเครื่องเคียง
เป็นเครื่องเคียงครับทานแล้ว เราไม่ต้องใช้ข้าวสวยก็ได้
โรตีนี้ต้องใส่นมปะคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องใส่นมใช่ปะแต่กินคู่กับนมก็น่าจะอร่อยนะจริงๆแล้ว
ใส่ใจแทนได้ไหมครับ
ใส่ใจก็น่าจะได้นะ
อ๋อครับ
ต่อไปเธอใส่อะไรต่อคะ
แล้วก็คือเราเอากะทิโรยใส่หน้า
ใส่กะทิอีกแล้วว้าว
โอ้โหสวยเหมือนคนวางเลยครับ
แน่นอนเห็นปะแต่ว่าถือไม่ได้
<laughs>
ถ้าช่วยถือหน่อยจะได้กินคู่กัน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วสันต์มากนะครับที่ทำแกงเขียวหวานกุ้งให้เราทานครับไปทานดีกว่าครับคุณผู้ชมผมหิวแล้วไป
ขอบคุณนะคะ หิวแล้วอะ ไป
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับผู้จัดการร้านคนสวยของร้านละเมอครับเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำร้านนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพี่กบค่ะร้านละเมอ หมู่บ้านสรรพากรค่ะ
แล้วร้านละเมอนี่เปิดปิดอะไรกี่โมงครับ
เปิด5 โมงเย็นปิดตี 1:30ค่ะ
แล้วมีเมนูอะไรแนะนำนอกจากเมนูที่เราทำในกันในวันนี้บ้างคะ
ก็จะมีเป็นทอดมันกุ้งอะค่ะทอดมันกุ้งของเราจะมาเป็นรูปโดนัทแปลกๆนิดนึงแล้วก็มียำสลัดแซลมอนค่ะ
ที่แบบเด็ดของร้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และก่อนที่เราจะไปทานกันครับก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากเทพผดุงพรมะพร้าวมอบให้พี่กบนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเมนูเด็ดหรือร้านดังนะคะแนะนำมาได้ที่ Facebook รายการ Yes I am ค่ะ
สโลแกนเดิมครับคุณผู้ชมไม่แน่ครัวต่อไปอาจเป็นบ้านคุณครับ
เปลี่ยนเสื้อให้หน่อยเปลี่ยนเสื้อให้หน่อยเปลี่ยนเสื้อให้พี่เขาหน่อยจ้า
อุ้ย
ได้ไหมจ๊ะ
มันอายไหมเนี่ยมันอายผู้หญิงเต็มเนี่ยมันอายไหมเนี่ย
อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ไม่กู
ไม่ใส่ไง
เงินตังก็เสียนะครับจ่ายตังมาแล้วรี่นะครับโดนผู้หญิงข่มขืนอีกนะฮะ สำนักอาจารย์พี่เองครับผม น้องอยากไปสักไหมฮะ
น้องก็อยากโดนจิ้มเหมือน
น้องอยากโดนสักใช่ไหมเดี๋ยวพี่สักให้ เอาฝากมา ผมรู้ว่าผมต้องโดนถอดผมเลยเตรียมมา เรียกว่า เอาฝากหน่อยครับ นี่ผมตื่นเต้นมากเลยไม่เคยถอดเสื้อกับผู้หญิงเยอะมากมาย เอามา ไม่คือนึกว่าแบบถอดเสื้อไม่ไหร่นะน้องหลังยืนดูแล้วแบบตาสมเพศเวทนามากอ่ะ มึงจะ
พี่ไปนอนทับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมา
คือไอ้นี่มันแว้นนี่หว่าไม่น่าขับ R8 นะเนี่ยไปพักเดี๋ยวค่อยมาเรียก
เป็นเหมือนขี้ข้าวันเนี้ย
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
หน้าที่เป็นขี้ข้าไปดูสาวดีกว่า ขอโพส XX ขอกล้องผ่านโพส XX หน่อย
Motherfucker gentleman.
เฮ้ย
อยากได้คนเดียวกันหรือเปล่าถ้างั้นต้องแย่งชิงกันนะ
จริงเหรอต้องแย่งด้วยเหรอ
ถ้าคนเดียวกันก็ต้องแย่งชิงอะไรเนี่ย
พี่อย่าแย่งคุณเลย
หนูค่ะ เลือกหนู
กิ้งไปนั่งไป ไปนั่งเลย เออ
ชอบใครเดินไปจูงมือเขาออกมา
ใจเย็นดิแบบ
นี่แค่ไม่เอาหรือเปล่าเนี่ย
ผมเครียดมากเลยปกติเขาจะ ไม่ค่อยอย่างนี้อ่ะทุกทีจะนั่งไงแล้วชี้ไม่ใช่
เอาใครเอาใคร
ใครจะให้
น้องมากับพี่
คนไหนจริงเหรอคะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ก็รถก็เริ่ม ออกกันแล้วออกเดินทาง เริ่มแรลลี่กันแล้วไปแล้วรถคุณชินไปแล้วพาน้องๆไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราคงไปที่จุดพิทแรกอะเนาะน่าจะเป็นเล่นเกมนะคะ ที่ปั๊มปตท ยังไงก็เดี๋ยวไปดูจุดนั้นก็เลยดีกว่า ไป
Decipher sounds, I'm spitting on the baseline and a waistline.
ตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนตัวไปสู่เขาเรียกว่าจุดเปิดตัวนะครับ เวลาก็บ่ายโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันครับผม
What she know about rocking the wolf swinging out? What she knowing about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just a mega bitch.
ตอนนี้นี่คือเหมือนเด็กหาของเล่นไม่เจอครับ แล้วก็ไปหยิบธงชาวบ้านเขามาเล่น
เมื่อกี้ผมลองเหวี่ยงเล่นๆดูว่าเขาขับออกไปข้างนอกหลายคันแล้ว
เอาเหรอโอ้
ปล่อยตัว
นี่ขโมยผ้านี้มาตัดชุดนะเนี่ย
ธงเขาก็หมักลุกนะ และตัวมันเองก็หมักลุกอีกนะ ร้อนไหม
ร้อนมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดปล่อยตัวรถ
ครับ
ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปหมู่กันอยู่
ถ่ายรูปหมู่กันนะฮะ มีสาวๆคั่นกันไปนะครับ
ใช่เยอะมากอ่ะ
จริงๆแล้วเขาหนึ่งคนหนึ่งคันป่ะ
ใช่ แต่มีบางคันก็เป็นสี่ห้าคนนะ หนูเห็นนะแอบเห็นนะ
ขึ้นไปทำไม
แก๊งเพื่อนพี่ชินนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
เออหนูเห็น
ไอ้คาเยนเอาคาเยนมารับสี่คนห้าคน
สี่คันเลย สี่คนเลย เออ
เออดูสุขสบายนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับในจุด RC นะครับเดี๋ยวไปเรียกว่า RC เลยครับ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าจุดพักรถดีกว่าครับ
เออ
เพราะก็ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ทำอะไรนะ
ทำ เห็นว่าทำกิจกรรมนิดนึง อาจจะมีตอบคำถามอะไรอย่างเง
อ๋อ บ้างเล็กี้น้อยนะฮะ
ย มี ล้วงและตอบคำถาม
ก็ลองดูนะครับว่า
อยากรู้ว่าล้วงอะไรนั่นแหละ
สวัสดีค่ะเพชรแพรวค่ะ
แพรวาครับที่ คดีรถตู้นะครับ คนนี้เลยครับผมแพรวาเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่คนละคนอันนี้เพชรแพรวนะคะ
ไม่แก้เลยวะ มีความรู้สึกยังไงที่ได้มาปฏิสนธิกับผมเอ้ย
พูดเยอะ โอ้ย
ปฏิสัมพันธ์
ตื่นเต้นนะคะขนลุกนิดหน่อย
เสียวไหม
แข็งไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ขนแข็งเหนียวไปหมดแล้วค่ะ ตัวค่ะเหนียว